สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพีรพลแจ้งเพชรแล้วก็ทีมงานฮีโร่บัวใหญ่นะฮะของบริษัท You Can Do นะฮะ ก็เป็น เทปสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะของแปลงนาสาธิตของเราที่อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพื้นที่ภาคอีสานนะฮะซึ่งสภาพพื้นที่ก็แห้งแล้งนะฮะกับนาผืนนี้นะฮะพื้นที่ทั้งหมดนี้1ไร่กับอีก2งานนะฮะประเมินด้วยสายตาคร่าวๆนะฮะ
แม่นเท่านั้น
กับนาของคุณพ่อไพวันนะฮะซึ่งเป็นเกษตรกรที่ใช้ฮีโร่ นาโนและก็ฮีโร่ไคโตซานนะฮะ
ใช่ล่ะลุงอยู่เอา ลุงกวดมาไม่ติด
ทำการฉีดพ่นเพียงแค่2ครั้งนะฮะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะฮะสลับ พื้นที่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้รถเกี่ยวนะฮะจะเกี่ยวเป็นรอบสุดท้ายนะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะกับนาของพ่อไพวันเนาะจำกันได้ดีนะฮะกับที่เทปที่เรา ได้ถ่ายทอดไปทาง YouTube นะฮะ ฮะกล้องแพนทางนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ การเกี่ยวข้าวนะฮะโดยใช้รถเกี่ยวนะฮะกับนาพ่อไพวันโดยปกติแล้วนะฮะไอ้แปลงนี้ ประมาณพื้นที่ไร่2งานประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ไร่สองงาน
ประมาณไร่2งานนะฮะก็ไม่เยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบว่าปีที่แล้วเนี่ยพ่อพอจะประเมินคร่าวๆด้วยสายตาของตัวเองว่าจะคิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่ที่ว่าปีที่แล้ว
ก็จะ ประมาณนั้น
ประมาณเลยฮะประมาณได้ไหมถ้าเป็นกระสอบ
ประมาณสัก30
ได้ไหม30กระสอบนะ30สอบนะฮะ30สอบเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงโน้นนะฮะว่า กระสอบหนึ่งน้ำหนักเนี่ยมันจะตกเท่าไหร่นะฮะจากปีที่แล้วนะฮะของนาผลพ่อไพวันนี้ได้เพียงแค่ประมาณ30กระสอบหรือว่า30กว่าๆนิดๆนะฮะ กับนาพื้นนี้กับปีนี้นะฮะที่ใช้ฮีโร่นาโนและก็ฮีโร่ไคโตซานโดยไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ เดี๋ยว จะมีทางทีมงานของรถเกี่ยวนะฮะจะนับ กระสอบให้เลยว่ามีกี่กระสอบนะครับ ตามมาเลยครับ กระสอบหนึ่งนี้ก็ประมาณ
35 กิโล
นะฮะกระสอบหนึ่งนี้ประมาณ มาดูนะฮะมาดูตาช่างดูตรงไหนเอ่ยดูไม่เป็น
นี่เลย
35
35
กระสอบหนึ่งประมาณ35กิโลนะฮะเห็นไหม
บ่ประมาณละ35โล
เอา35กิโลคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเราตีว่าประมาณกระสอบละ35กิโล
พอตัน
และนี่ก็คือเจ้าของ
เราบ่
พื้นนานะฮะ
ลองไหลเบิ้งมาจักสอบ
ภรรยานะฮะตอนนี้หน้าตาโอ้โหดูฮะคิดว่าโอ้โหคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่าเดิมนะฮะตื่นเต้นเลย
หน้าตาอิ่มมาก
ครับใช้ตัวนี้ใช่ไหมฮะใช้ตัวนี้นะฮะโอเคครับตัวนี้นะฮะเนี่ยฮะ พ่อไพวันโชว์หน่อยเดี๋ยวไปนับ ที่โน่นนะฮะ กับผลผลิตนะฮะกับข้าวตรงนี้แปลงนี้นะฮะจะได้กี่กระสอบแล้วมาคูณ35ถูกไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวได้ไปถามนะฮะ อย่างที่ทางรถเกี่ยวนะฮะทางของเจ้าของรถเกี่ยวนี้เขาก็บอกว่าปกตินาพื้นนี้นะฮะแปลงนี้เขามาเกี่ยวทุกปี วิ่งรอบเดียวเนี่ยจะได้ประมาณ3กระสอบ นะฮะแต่พอมาใช้ฮีโร่นาโนปุ๊บวิ่งรอบเดียวได้8กระสอบครับ
โอ้สุดยอด
มันเกรดเอ
เดี๋ยวไปดูกัน
ไป
ระดับเกรดเอ บอกระดับเกรดเอเว้าเนี่ยล่ะ
มาเลยครับ
นับกระสอบ
เดี๋ยวรับกระสอบให้ดูนะฮะคุณพ่อ
เดี๋ยวมันเขารีบนะเดี๋ยวไปมาหน้าประตูขึ้นรถก็ได้ดอก
อ๋อ
ที่ใต้ฮีโร่เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยว พักก่อนใช่ไหมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นรถตรงนู้นแล้วไปนับที่รถดีกว่า
อ่า
นะครับโอเคครับตรงนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ